ปวีร์ครับพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ลงเล่นแล้วก็สามารถเป็น Man of the Match ได้ด้วย
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับผม แต่ก่อนเริ่มเกมก็มีกดดันหน่อยครับ เพราะเราต้องเจอเจ้าบ้านครับผม ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเขาเล่นในบ้านอย่างเงี้ย เขาแข็งแกร่งอยู่แล้ว แล้วก็มีกองเชียร์มาเยอะด้วยครับ แต่ก็ต้องแบบขอบคุณเพื่อนร่วมทีมครับ พวกพี่ๆเพื่อนๆที่แบบว่าคอยช่วยกันอย่างเงี้ยทำให้แบบว่าคลายความกดดันได้ครับ
ครับหลังจากที่เราได้ฝึกซ้อมกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วตอนนี้สภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้สภาพร่างกายผมคิดว่าทุกคนแบบฟิตเต็มร้อยแน่นอนครับ เพราะการซ้อมของเราเนี่ยโค้ชแบบซ้อมแบบเข้มข้นมากครับผมแบบให้ทุกคนแบบว่ามีแรงที่แบบว่าพร้อมที่จะเล่นครับผม
ครับผมกับเป้าหมายในนัดหน้าเราคิดว่าอยากเจอกับใครหรือว่าไม่อยากเจอกับใครไหมครับ
ผมว่าณจุดนี้ผมว่าเราเจอใครก็ได้เพราะเราเราเราเลือกไม่ได้แล้วครับ เรามาถึงจุดนี้แล้ว ผมว่าทีมเรามีศักยภาพพอเจอกับใครก็ได้ครับ
ครับผมพูดถึงเป้าหมายในเกมถัดไปของตัวเราหน่อยครับ
ก็ลึกๆก็หวังนะครับ ก็อยากอยากอยากที่จะออกสตาร์ท สิบเอ็ด ตัวจริงครับ แต่ถ้าไม่ได้ลงก็ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าทุกคนสามารถทดแทนกันได้หมดครับ
ครับฝากถึงแฟนบอลคนไทยหน่อยครับ
ครับ ก็อยากจะฝากแฟนบอลชาวไทยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ครับฝากถึงอีกนิดนึงครับเป็นตัวแทนของชาวราชบุรีอยากฝากอะไรถึงคนราชบุรีไหมครับ
ก็อยากให้พี่น้องชาวราชบุรีนะครับผมมาเชียร์ทีมชาติไทยเราครับ อยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนเลยครับ